ห้าหมื่นใช่ไหม มันจะมีชุดเขาเลยนะ ห้าหมื่นเก้าเบสราคาเดียวกันเสียงกลางตัวเดียวกันเสียงกลางโรงแรมเบสดอกตัวเดียวกัน ราคาเท่ากันเบสเปลี่ยนได้จะเป็นชุดเขาเลยเป็นสี่ channel
อืมก็ได้กลางแจ้งก็ได้ใช่ไหม
อันนี้เป็นชุดโรงแรมฮะ ชุดโรงแรมไมค์เมยพร้อมเลย สายโน้ตบุ๊กสายทีวีทุกอย่างพร้อมหมด อันนี้มันตัวใครตัวมันเล่นง่ายได้ไมค์ได้ครบทุกอย่างได้ทั้งตู้ทั้งอะไรนี่เลยฮะได้ mix mix ตัวใหญ่ด้วย เอาตู้สิบสองก็ได้ ตู้สิบสองก็เป็นตัวนี้ ชุดนี้ก็สี่หมื่นฝาตากฝนได้เหมือนกันตู้สไตล์เหมือนกันกลางก็เป็นกลางโรงแรมเหมือนกัน
อันนี้ได้ทั้งชุดเหรอครับ
ได้ทั้งชุดเด็ดสี่หมื่นบาท
Year after year, wish you were here.
เครื่องปรุงเนี่ยมันเป็นชุดสี่คูณสี่เอาตู้สองคูณสองไปก่อนได้
สามารถเพิ่มตู้ได้
ไปเพิ่มตู้อย่างเดียว สี่หมื่นสี่หมื่นสี่เก้าร้อย
แล้วแล้วเดี๋ยวผมขอลองไม่หน่อย ถ้าเกิดว่า
ได้ไหม
ตกลงยังไงก็จ่ายตังค์กันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไหม ถึงที่เจ้าหัวโต คงโดด
น้องพี่ไม่หวั่นไหว
ที่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดรักทุกคืนทุกวันก็ไม่ห่างไปไหนขอบคุณครับจะไปจังหวัดตรัง อยู่อำเภออะไรกันเนี่ยที่จังหวัดตรัง
จังหวัดตรังอยู่อำเภอปะเหลียนครับ
ลา สวัสดีครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันจะเป็นชุดสองคูณสองนะลูกค้าลูกค้าจะได้เบสสองใบนะตัวนี้เป็นรุ่น BV ดอกจะเป็นดอกห้าร้อยวัตต์นะเป็นแบรนด์นากาชินะเสียงกลางก็จะเป็นสามร้อยวัตต์เป็นแหลมจรวดลูกค้าก็จะได้ power หนึ่งตัว power ตัวนี้พันวัตต์นะเป็นแบรนด์นากาชิรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้าแล้วยังมี pre อีกหนึ่งตัวนะตัวนี้พันวัตต์นะ power พันวัตต์เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้อยู่ในชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางลูกค้าก็จะมีสายพร้อมหัว speakon ยาวสองเมตรเนี่ยสาย หนึ่งจุดห้า นะสี่เส้นแล้วก็พร้อมสายสัญญาณเนี่ยลูกค้าไปถึงก็ไปเปิดได้เลยนะจะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะยกเว้นดอกไม่รับประกันนะ
เมื่อลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหากัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บ
ต่อไปก็จะเป็นชุดสองคูณสองเหมือนกันนะก็ดอกห้าร้อยวัตต์เหมือนกันเป็นแบรนด์นากาชิของปั๊มนะเสียงกลางสามร้อยวัตต์แหลมก็เป็นแหลมจรวดชุดนี้ก็จะเป็นชุดระบบสเตอริโอระบบสเตอริโอก็หมายถึงว่าแยกเบสแยกกลางนะ power ตัวล่างเนี่ยตัวหนึ่งหกห้านะพันวัตต์เนี่ยก็จะมาขับเบสฮะ power ตัวบนเป็นรุ่นห้าสี่ห้าแปดร้อยวัตต์ก็จะมาขับเสียงกลางสองใบนะก็ยังมี pre เหมือนกันนะก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะก็พร้อมสายเลยนะลูกค้าค้าไปถึงก็ไปเปิดได้เลยพร้อมสายสี่เส้นสาย หนึ่งจุดห้า พร้อมหัว speakon สายสัญญาณก็มีไปพร้อมเลยนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะเก็บเงินปลายทางลูกค้าเครื่องนี้ก็จะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะยกเว้นดอกไม่รับประกันนะ เออถัดมาลูกค้าไอ้นี่ก็จะเป็นสองคูณสองเหมือนกันเบสสิบห้าดอกห้าร้อยวัตต์เป็นโครงปั๊มนะเสียงกลางก็สิบสองนิ้วสามร้อยวัตต์เป็นแบรนด์นากาชิทั้งหมดเลยนะแหลมก็เป็นแหลมจรวดชุดนี้สำหรับลูกค้าไปร้องเพลงจะมี power หนึ่งหกห้าหนึ่งตัวพันวัตต์นะจะมี pre pre เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะตัวนี้ก็เป็นเครื่องรับสัญญาณไมค์จะอยู่ใน rack แล้วก็จะมีรางปลั๊กชาร์จโทรศัพท์ได้นะระบบทั้งหมดเลยนะทุกอย่างมาอยู่ในรางปลั๊กลูกค้าก็จะได้ rack ตัวนี้ด้วยนะ rack ตัวนี้ แปด ยู เป็น rack ไม่อัดนะไมค์ตัวนี้รับสัญญาณได้แปดสิบเมตรนะนะลูกค้าก็ถ้าลูกค้าชอบร้องเพลงลูกค้าก็ก็ต้องใช้ชุดนี้เลยนะบอกแอดมินเลยนะชุดนี้ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะก็จะรับประกันให้ลูกค้าเหมือนเดิมฮะรับประกันเฉพาะเครื่องปรุงนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปียกเว้นดอกทุกอย่างจะต่อไปให้เลยนะก็เสียบปลั๊กอันเดียวก็โรงงานจะต่อสายสัญญงสัญญาณต่อให้เรียบร้อยเลยนะแพ็คส่งลูกค้าแบบนี้เลยนะถ้าลูกค้าจะเอาสายเพิ่มนอกจากสองเมตรลูกค้าเอากี่เมตรก็ได้ห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรก็ได้ลูกค้าบอกแอดมินได้นะเมตรละสามสิบบาท
หากันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย มือที่เจ้าทิ่มไปหูบ่หัวใจมันทรมาน
ถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆก็จะเป็นทรงนี้ตู้ทรงนี้เขาเรียกตู้ทรงออเดอร์หกเท่ากันฮะดอกห้าร้อยวัตต์เท่ากันเป็นดอกนากาชิโครงปั๊มเท่ากันนะสิบห้านิ้วเสียงกลางก็เหมือนกันฮะสามร้อยวัตต์แหลมก็แหลมจรวดเหมือนกันฮะเป็นชุดคาราโอเกะถ้าลูกค้าชอบไปร้องเพลงก็จะมี power power รุ่นหนึ่งหกห้าพันวัตต์นะปีเชื่อมต่อบลูทูธได้กดไปที่โหมดเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ไมค์อย่างดีเลยนะไมค์รุ่นตองเก้าก็จะเป็นไมค์ลอยคู่นะเป็นกล่องอลูมิเนียมตัวนี้เลยนะแล้วก็จะมีรางปลั๊กชาร์จโทรศัพท์ได้ฮะลูกค้าทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในตู้ rack แปด ยู นะก็จะต่อให้เรียบร้อยเลยฮะลูกค้าต่อสายเสยไปให้เรียบร้อยอย่างนี้เลยนะลูกค้าไปถึงไปเปิดได้เลยพร้อมสายยาวสองเมตรพร้อมหัว speakon สาย หนึ่งจุดห้า นะแต่ถ้าลูกค้าจะเอาสายเพิ่มยาวกี่เมตรก็ได้ลูกค้าบอกแอดมินได้เลยหลังหลังจากสองเมตรเนี่ยลูกค้าต้องเสียตังค์เมตรละสามสิบบาทแต่สองเมตรเนี่ยพร้อมหัว speakon เนี่ยมันอยู่ในชุดอยู่แล้วฮะอยู่ในชุด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย อยู่แล้วนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางโรงงานก็จะรับประกันเครื่องปรุงนี้ให้ลูกค้าหนึ่งปียกเว้นเรื่องดอกนะ
บ่ต้องกังวลใจ คนมันยังคิดฮอดบ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่หม้องเก่าตลอด
ลูกค้าอย่างชุดนี้ก็เป็นชุดสองคูณสองชุดนี้เป็นระบบสเตอริโอนะลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆก็จะเป็นเบสส่งออเดอร์หกออเดอร์หกก็จะดอกห้าร้อยวัตต์โครงปั๊มดอกห้าร้อยวัตต์เป็นแบรนด์นากาชินะตัวนี้นะเสียงกลางก็เหมือนกันทุกรุ่นเลยนะทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลยนะลูกค้าจะมี pre pre เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะระบบสเตอริโอก็คือ power สองตัว หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางก็จะรับประกัน power ปีให้ลูกค้าหนึ่งปีแต่ดอกไม่รับประกันนะลูกค้าพร้อมสายเลยนะ ลูกค้าชุดนี้ก็ยังเป็นชุดสองคูณสองนะ sub เบสสิบห้า สองใบ เสียงกลางสองใบเขาเรียกสองคูณสองตัวนี้ก็จะเป็นทรงออเดอร์หกออเดอร์หกก็จะได้เสียงนุ่มๆลอยๆ ดอก ห้าร้อย วัตต์นะของปั๊มนะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชิทั้งหมดเลยนะ ลูกค้าก็จะได้ power กับ pre นะ ที่อยู่ในชุดจะมี power power ตัวนี้ก็ก็เป็นแบรนด์นากาชิ เอ็น เค รุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้า นะ ก็ครึ่งหนึ่งไปทำเบสครึ่งไปทำกลาง ลูกค้าก็จะได้ pre ตัวหนึ่งนะก็พร้อมสายเลยนะลูกค้าพร้อมสายยาว สอง เมตรเหมือนกัน โรงงานก็จะจัดจัดเป็นแพ็คขนส่งไปอย่างนี้เลยก็ หมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็ฟรีค่าขนส่งรับประกันเครื่องให้หนึ่งปียกเว้นดอกนะลูกค้า